อนุญาตติชมครับ สมเด็จวัดระฆังฐานแซม หรือเปล่าไม่ คัตมาดเพชร มีพระกันสองข้าง มวลสารแน่นมากองค์นี้ ติชมได้ครับ เม็ดมวลสาร แน่นมากตรงนี้ เป็นขอบกระจก งามจัดครับ อาจมีการหดตัวครับ อาจจะงอ เม็ด ที่ฟ้า ชมด้านหลังครับ มือใหม่ครับไม่คล่อง พูดไม่เก่ง เก็บไม่ดีอาจแตกหักได้ครับตรงนี้ ร้าวหมดแล้วครับ มีการกร่อนนะครับ การหลุด กร่อนตามอายุ เขียวๆนี่ไม่ทราบอายุหรือเป็นอะไร ให้เป็นชรา หูโค้งนะครับ เหมือนงาเลยครับ หูโค้งไม่ตรง ตรงนี้หูโค้ง พระกันโค้งสองข้างเลย กว้างข้าง แถบข้าง ตรงนี้ลองเอาน้ำเดือด ชุบสำลีเช็ดๆแต่สีขาวกลับขึ้นมาเหมือนเดิมครับ อาจจะเป็นแคนไซต์ไม่ออก เซียนแถวบ้านว่าปลอมนะครับ พระปลอม พระปลอม ถ้าปลอมนี้ผมเก็บครับ ขึ้นคอครับ เดี๋ยวรู้กัน ขับรถทุกวัน แต่ของคนพูดพวกเซียนแถวบ้านนี่บอกผมไม่เห็น ส่องดูแล้วไม่มีมวลสารสักเม็ดครับ ผมเล่นมวลสารนะครับ ใครว่าไงก็ช่าง มวลสารมีเม็ดสีมี ผมเก็บหมด ตรงนี้ก็ได้มาจากชาวบ้าน แลกกันครับ แลกเขาอยากได้หลวงพ่อเงินผมให้หลวงพ่อเงินขอสมเด็จครับ ผมไม่เป็นเลยผมชอบเห็นสวยดีมีสีสัน อาศัยดูจากอาจารย์ทุกท่านนะครับ ดูตาม YouTube ศึกษาไปเรื่อยๆ ตรงนี้มีองค์เดียวครับที่มีเส้นแซมเส้นกลาง มีพระหลายองค์แต่ที่มีองค์เดียว พระมีหู เกศเขาว่าเอียงนิดนะครับ ตรงนี้ไม่ทราบทะลุซุ้มบอกไม่ มีเม็ด เยอะเม็ดสี เก่าสร้างหรือเก่ามาจาก ยุค200 กว่าปีหรือเปล่า อันนี้ไม่ทราบแล้ว ขอคำติชมครับท่านผู้รู้ ยินดีรับฟังหมดครับ ลาวครับพระลาวแล้ว แต่ไม่แตกหัก ใจอยากล้างนะอยากดูเนื้อแต่ปล่อยไว้แบบนี้ดีกว่า เป็นธรรมชาติของพระ ตรงนี้ได้ขึ้นคอครับขึ้นคอแน่นอน อันนี้น่าจะเป็นคัตมาศเพชร รู้สึกจะมีเม็ดผดขึ้นนะครับยิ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 บ นี่ต้อง ปี นี่ครับมีเม็ดนิดนิดนิดครับเม็ดผด เต็มองค์นะครับ นี่ครับ ดูเป็นทิวๆเลยครับ ผดขึ้นเยอะครับ ส่องกล้องแล้วรู้สึกจะมีเม็ดดำแดงเยอะครับ ดูตาเปล่าก็ ดูง่ายครับ อันนี้จะแซมครับแซมเหมือนกระบะ รองน้ำ มีเม็ดสีฟ้าเม็ดขาวเม็ดแดง แดงเข้ม ตรงนี้ ถ้าปลอมก็ปลอมเนี่ยสุดยอดเลย ปลอมแบบนี้เก็บครับ ถือว่าชั้นเซียน โคตรเซียนเลยว่าแต่ปลอมแบบนี้ผมเรียกโคตรเซียน สุดยอดจริงๆ ผมข้องใจว่าเป็นลายเซ็นช่างแล้วผมมี3องค์นะครับหลังแบบนี้ครับ หลังที่เป็นเซ็น กดอะไรลงไปนะครับ เห็นเจอมา3องค์ครับที่เห็นผมเก็บหมดเลย เป็นตำหนิช่างหรือเปล่า นี่ครับเป็นจุดๆๆๆ เรียกว่าพุทธไต่พุทธไต่ สวยครับองค์นี้ชอบ ผมครับ มาดูมาชมมาแบ่งปันครับ แปลกแปลกตา เสียเวลาดูนี้นะครับก็ขอบคุณมากครับ ครับ เม็ดเข้มนี่ไม่ทราบว่าพระอะไรนะแต่เขาว่าเม็ดแดงพระซุ้มกอ แดงนี่ซุ้มกอครับแต่แดงนี่เป็นหินนะครับ ตัวนี้เป็นหินทรี เหลืองนี่ เป็นผงๆครับแต่เม็ดแดงนี่ว่าเขาว่าเป็นซุ้มกอก็อาจจะ นี่ครับแดงๆที่ใต้ข้อศอก แล้วเขียวๆนะมีเขียวมีฟ้าแดงดำ แดงเข้มแดงอ่อนครับ บางคนว่าสองคลองก็โชคดีครับ ผมว่าสองคลองผมชอบมาก ถ้าปลอมมาแกะแม่พิมพ์สวยครับถือว่าสวยเลยครับถ้าเป็นพระปลอมปลอม เซียนมาก ทางนี้ร่วงแล้วก็ผมว่ากระจายแน่นอน ประคองไว้ก่อน โอเคครับแล้วก็พบกันคลิปหน้าครับ